สวัสดี สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ ชิคเก้น ชิคเก้นครับ ชิคเก้นเป็นยังไงทำไมมันร้อนมากเลยชิคเก้น ชิคเก้น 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 ไม่ หมดหรือยังนี่ ทำไมอ่อนละทวยอย่างนี้ล่ะฮะ ชิคเก้น ชิคเก้น <laughs> อ้าวยืดเหยียดยืดเหยียดอ้าวยืดเหยียด ยืดเหยียดไปแล้วยืดเหยียดไปแล้วออกกำลังกายเอาออกไม้ออกไม้ สกิดก็จะออกกำลังกายนะคะสกิดออกกำลังกายชิคเก้น ชิคเก้นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เร็ว เปลี่ยนอีกท่าหนึ่งเร็ว เร็วเร็ว เปลี่ยน ลุกขึ้น อ่าเปลี่ยนท่าก่อนโอ้ยืดเหยียดเอายืดเหยียดกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายนะคะ ชิคเก้นครับ เอาเปลี่ยนท่าใหม่ก่อน เปลี่ยนท่าใหม่ก่อนสิ ชิคเก้นอ่ะลุกลุกลุก ลุกก่อนอ่ะลุกแล้วลุกแล้วลุก ลุกดีๆอ่ะลุกขึ้น ชิคเก้นลุกขึ้น ชิคเก้น ชิคเก้นลุก อ๋อว่าภาษาแมวไม่รู้เรื่องอะไรนี่ อ้าวยืดเหยียดอีกข้างหนึ่งนะคะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมขนาดแมวยังรู้จักออกกำลังกายนะคะเปลี่ยนข้างมานะคะ อีกข้างหนึ่งเลยยืดเหยียดกล้ามเนื้อเลย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ น่าเห็นไหมเหมือนเดิมเลยอีกท่าหนึ่งก็ทำอย่างนี้เหมือนกันงอมือเข้ามา โอ้ เก่งมากเก่งมากอ้าว เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวชิคเก้น ชิคเก้นอู้ยแม่มือเห็นไหมมือมือเขาจะงอเข้ามานะคะ ชิคเก้นครับ ชิคเก้นฉันให้เธอเป็นดารานักร้อง นักกล้องไม่ใช่ดารานักร้อง ชิคเก้นครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ชิคเก้น ทำเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปสกิดอีกทีหนึ่งก่อน อ้าวหาวนอนแล้วหาวนอนแล้ว สกิดนิดนึงสกิดนิดนึงได้ไหมนี่ เอาอ่ะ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  อ้าวลุกลุกลุก ทำไมนอนได้นอนดีชิคเก้น ชิคเก้น ฮ้อนบ่ฮะ ร้อนมากเลยชิคเก้น ชิคเก้นครับ ชิคเก้นครับไหนไหนดูสิ เตะเบาๆเตะเบาๆเตะเบาๆอุ้ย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  เปลี่ยนมาท่านี้อีกแล้วอีกข้างหนึ่งอีกแล้ว เอาเราสกินที่ที่ อ่า แมวอะไรมีเสื้อชั้นในกับกางเกงในด้วยนี่ อุ้ย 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 อุ้ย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  อุ้ย ว้ายงอนเช่าปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้หืมหืมหืมอ่าอืมอืม อืม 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 ไปไปนาด้วยกันไป